วันนี้จะมารีวิวหน้ากากที่มีเครื่องฟอกอากาศในตัว คือจะบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเราซื้อมาใช้เองแล้วก็ซื้อมาหลายร้านแล้วด้วยนะ แต่บางร้านเนี่ยราคาพอๆกันแต่คุณภาพไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันค่ะ ในกล่องเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเครื่องกรองอากาศ ฟิลเตอร์ที่แถมมาไว้ให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็หน้ากาก 2 ชิ้น สายชาร์จแบบไมโคร USB สายท่ออากาศ 2 ชิ้นแบบสั้นกับแบบยาว แล้วก็ตัวต่อนะคะ อีก 2 ตัว สายสำหรับห้อยคอ แล้วก็สายสำหรับคล้องแขน รวมไปถึงสติกเกอร์ที่เอาไว้เจาะหน้ากากด้วย เนื่องจากหน้ากากในกล่องมีแค่ 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วหน้ากากที่มีในกล่องเนี่ยเขาจะมีรูมาให้แบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราใช้หน้ากากจนหมดแล้วนะคะ เราก็แค่เอาสติกเกอร์เนี่ยไปแปะบนหน้ากากใหม่ แล้วก็เจาะรูให้ตรงกัน หลังจากนั้นเราก็เอาชิ้นส่วนที่เขาให้มานะคะ ใส่เข้าไปในหน้ากากแบบนี้ค่ะ ส่วนท่ออากาศที่เขาให้มานะคะ ก็จะมี 2 ชิ้นค่ะ เป็นแบบสั้นกับแบบยาว แต่ถ้าใครใช้แบบยาวแล้วไม่พอนะคะ เขาก็จะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อท่อ 2 อัน แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับแรงลมได้ทั้งหมด 3 ระดับค่ะ ตัวปุ่มปรับจะอยู่ข้างๆที่ชาร์จตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะวางกระดาษไว้ให้เห็นแรงลมแบบคร่าวๆนะคะ คือจะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาใช้ไม่เคยเปิดถึงเบอร์ 3 เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดแรงมากๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคอแห้งจมูกแห้งไปนิดนึง คือลมมันค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่ามันสามารถกรองอากาศได้จริงหรือเปล่านะคะ โดยการที่เอาเครื่องวัดค่า PM เนี่ยมาวางไว้ที่หน้ากาก ตอนนี้เราเปิดเบอร์ 1 นะคะ ค่า PM บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 48-45 ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ พอเปิดวางไว้แบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าค่า PM ที่เครื่องเนี่ยลงไปเรื่อยๆ จนถึง0เลย โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าเครื่องนี้มันใช้ได้ผลจริงๆ แล้วเวลาใส่หน้ากากอ่ะมันก็ทำให้เราไม่อึดอัดนะ มันสามารถใส่หน้ากากทำงานทำอะไรได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าต้องใส่หน้ากากทำงานทั้งวันบางทีเหงื่อออกกลัวหน้ากากจะสกปรกเร็วนะคะ เราก็แนะนำนี่เลย เอาหน้ากากธรรมดาอีกอันนึงนะคะ มาเจาะรูแล้วก็ซ้อนไว้ข้างในค่ะ เพื่อที่หน้ากากตัวนอกเนี่ยมันจะได้ไม่สกปรกเร็วพอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนหน้ากากตัวข้างในเนี่ยได้บ่อยๆเลย ก็จะรู้สึกสบายหน้ามากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ใส่หน้ากากแล้วอึดอัดรู้สึกหายใจไม่ออกนั่นแหละค่ะ ส่วนตัวเนี่ยบ้านอยู่ติดเขานะคะ ก็จะมีไฟป่าประจำเลย ค่า PM 500-600 เข้าไป ใช้ตัวนี้ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ ถ้าถามว่าซื้อที่ไหนนะคะ จะบอกว่าเราก็ซื้อจากใน Lazada Shopee เนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ซื้อมาหลายร้านแล้วก็ตีกลับไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยที่เราสั่งมาราคาพอๆกันหรือแพงกว่าด้วยซ้ำนะ คือคุณภาพมันไม่ได้ค่ะ มันเหม็นพลาสติกมากๆเลย ดังนั้นเวลาเพื่อนๆซื้อก็อย่าลืมดูร้านกันดีๆนะคะ ที่มันสามารถเคลมสินค้าได้ แต่ถ้าใครอยากซื้อร้านเดียวกับเรา เราทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะ